ตอนนี้ก็ทำ อยู่ ที่ภูเก็ตนะครับ dealer มิตซูบิชิที่ภูเก็ต
คือจริงๆมันไม่มีปัญหา
มีโครงการทำ
เพราะว่าพวกนี้
โรงแรมให้เขาด้วยที่ที่
เรา ระวังแต่ระบบน้ำมันเลี้ยง
ในกรุงเทพก็
น้ำมันเครื่อง
มีเป็น
ถ้ามันไม่มาเลี้ยง
ที่ปรึกษาให้บริษัทอังกฤษ
แต่ถ้าจริงๆอ่ะ
เป็น consult นะครับ
ที่จะออกรถตอนนี้
โอเคเรื่องซ่อมรถเรื่องซ่อมรถนะครับ ก็ รุ่น สิบเอ็ด ปวช แล้วก็รุ่นหนึ่ง ปวสภาคเช้าตกเช้า
ห้าปีแจ็ค ห้าปีผมก็ห้าปีแล้วครับเย้
คนนี้ที่ใหญ่เป็น consult
ห้าปี เต็มแล้ว
ผมนพดลครับเพื่อนๆเรียกผมว่าหยอย เพราะว่า ตอนผมเรียนผมไว้ผมยาวครับแล้วมันหยิกครับมัน
ไม่เป็นตะคอนเนี่ย
ทำงานขับรถให้นายครับ
โอ้โหเป็นเจ้าของธุรกิจขับรถ
ไม่ใช่ครับ ธุรกิจส่วนตัวครับ
โอเคครับตบมือให้หน่อย ฟังดีๆครับคนนี้ครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะพี่พี่ฟังมา
น้องมึง
พี่ฟัง อย่าอย่าอย่าไปฟัง ไร้สาระเรื่องนี้ไร้สาระ
พ่อครับ
คือ ยินดีกับน้องทุกคนนะที่จบไปมีงานทำดีๆนะพี่แหวกแหวกแนวอยู่คนเดียวพี่รับราชการ คือ nickname ตอนเรียนนะเขาเรียกว่าแก่แต่ดูแล้วพี่ยังหนุ่มกว่าพวกนี้นะ พี่นวตีชัยพรศรีสุดีรับราชการอยู่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตอนนี้ก็ ประจำอยู่สำนักงานรองเจ้ากรม รองเจ้ากรม ก็ แหวกแนวคือไม่ทำงานบริษัทได้รับราชการ ตอนตอนสมัยเรียนก็อาศัยเพื่อนๆเนี่ยจบเพราะเพื่อนๆเพื่อนๆมันช่วย
ลอกเพื่อนหรือเปล่า
ลอกเพื่อนลอกการบ้านเพื่อน แต่แต่
ได้เข้าเข้าเรือได้ก็ ญาติพี่น้อง
ไม่ไม่แต่แต่แต่ตอนทำงานนี่รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนลูกน้องต้องมาลอกการบ้านพี่ ก็โอเคยินดีที่รู้จักทุกคนนะขอบคุณมาก
ตบมือด้วยครับ คนสุดท้ายครับก็ ดู ดูดูดูหุ่นครับ รุ่นเล็กที่สุด รุ่นเล็กที่สุด ไม่ครับไม่
พี่ตีใหญ่นะครับพระสิทธิ์และวิทยาทรัพย์นะครับเป็นหัวหน้าห้องนะ
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องครับ
สี่ทับสาม
สี่ทับ
สามทับสี่
สามทับสี่ ครับ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำเกี่ยวกับอลูมิเนียมครับกระจกอลูมิเนียมครับ ครับอยู่รุ่นสิบเอ็ดครับ
แค่นี้อ่ะพี่ ปกติคุยกับผมเป็นชั่วโมง ครับ